โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิว GTA San Online บนมือถือนะครับผม เซิร์ฟPracharat City นะครับผมนะเราก็ออกเสียงภาษาไทยแบบชัดๆไม่ได้นะครับเซิร์ฟนี้ นะผมไม่กล้าพูดเท่าไหร่นะครับสำหรับเซิร์ฟPracharat City นะครับ เราต้องแบบออกแนวอินเตอร์หน่อยไง นะถ้าพูดแบบภาษาไทยจริงๆเดี๋ยว <laughs> โดนรวบ โอเคนะก็อันนี้คืออะไรเนี่ยจุดเกิดนะครับจุดเกิดเด็กใหม่จะอยู่ในบ้านเลยเนาะโอเคเดินออกไปเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเฮ้ย map สวยว่ะท่านผู้ชมนะฮะเหมือนอยู่ในออฟฟิศอะไรสักอย่างนะครับ เท่ว่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะ8 โมงเกือบ9 โมงเช้านะครับก็คนเล่นประมาณ10กว่าคนเลยนะเฮ้ย16คนเลยนะครับคนเล่นเยอะมากนะครับโอเคมีพนักงานแจกของขวัญอยู่ครับกดกระโดดปึ๊บ ได้เลเวล2 coin 500แล้วก็ อะไรเนี่ย อะไรวะนะมันมี coin 2อันเลยเหรอเนี่ย coin 500กับ coin 20วัดเดอะ อะไรเนี่ยแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลแล้วได้เงินมา 1,500 ด้วยนะครับ มีได้รับบัตรสุ่ม VIP ด้วยเหรอ ไม่รู้สุ่มที่ไหนนะ มันมีชั้น2ด้วยอะคืออะไรวะชั้นไอชั้น2นี่คืออะไรวะขึ้นไปดูนะ เหมือนมีอะไร นี่คืออะไรวะ อ๋อนี่ไง สุ่มของใช้5 point สักหน่อยป่ะท่านผู้ชมคือแอดมินเสก point ให้ผมด้วยมันไม่ใช่ point หรอกมันคือ coin นั่นแหละเนี่ย 2,000 น่ะดูลองดูท่านผู้ชมนะสัก2รอบ ครับสุ่มของมันมีของให้เล่นผมก็ขอเล่นสักหน่อยแล้วกันนะเฮ้ย VIP 1ดวงโคตรดีท่านผู้ชมทีเดียวได้ VIP 1อะไรบัตรสุ่ม VIP เมื่อกี้ผมเอาไปทำอะไรวะเมื่อกี้ ผมมาสุ่มกับ point ทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับขออีกรอบ โอเคไม่ได้เลยเสียใจด้วยโอเคพอละนะครับ ท่านผู้ชมเห็นปะคือคนมันจะดวงดีมันก็ดวงดีเกินนะครับท่านผู้ชมนี่ผมไม่ค่อยชอบเล่น GTA เพราะงี้แหละผมดวงดีเกินนะครับผสมแล้วก็ชอบได้ครับ มีบารมีเกินไงแต่เดี๋ยวนะ ไอ้บัตร VIP เมื่อกี้ เราเอาไปใช้ตรงไหนวะ อันนี้ซื้ออาหารเคไม่เกี่ยว ไอ้บัตร VIP มันเป็นซื้อตรงไหนวะนี่ ATM นะอันนี้เหรอใช่ปะ ใช่ปะไม่ใช่อันนี้มันกัญชานะบายวีดเนี่ยหรือว่าทับสุ่ม VIP เลยหรือเปล่า ลองดูนะ บางทีมันอาจสุ่มที่ไหนก็ได้ สุ่ม VIP คุณเป็น VIP แล้วไม่สามารถสุ่ม VIP ได้อ้าวชิปหาย ถ้าผมสุ่ม VIP ซะก่อนจริงๆน่าจะดีกว่านะคือเรามี VIP อยู่แล้วคือ แบบคนมันดวงดีเกินอ่ะสุ่มกับคือ5 point ได้ VIP 1อ่ะนะผู้ชมเดี๋ยวดูดิถ้าซื้อมันซื้อเท่าไหร่ลองดูนะกดตัว H ดูนะครับ item shop อันนี้นะครับ VIP 1อ่ะลองดูก่อน VIP 1นี่เท่าไหร่ 50 point ท่านผู้ชมซึ่งผมใช้แค่5 point อะครับ ท่านผู้ชมว่าผมโคตรเจ๋งอะนะซึ่ง VIP นี่คือถาวรเลยนะเว้ยท่านผู้ชมใครมี point ก็ลองไปสุ่มกันดูได้นะครับ แต่ดวงท่านผู้ชมอาจจะไม่เหมือนผมนะผมเก่งเกินนะเดี๋ยวผมขอซื้อพวกรถ อะไรอะรถไว้ขับก่อนแล้วกันนะ ว่าแอดมินก็เสก point ให้ผมต้องเยอะแยะนะครับผมโอเค ว่าแต่รถคันไหนแรงๆบ้าง คันนี้200 point เลยอะนะซื้อแพงๆไว้ก่อนนะ แรงไม่แรงไม่รู้ซื้อแพงๆไว้ก่อนไงคลังอาวุธมีคลังอาวุธด้วยเหรอ เดี๋ยวลองดูนะ ดูก่อนมันมีอาวุธด้วยนี่คลังปืนนะครับลองดู คลังอาวุธส่วนตัวซื้อมาเลยนะผมซื้อทุกอย่างจังหวะเนี้ยนะมีปืนด้วยว่ะ เพราะว่า point คือแอดมินก็ให้ผมมาเยอะนะครับเดี๋ยวแอดมินบอกว่าให้ผมแล้วไม่ใช้อีกนะครับต้องใช้มันคุ้มหน่อย นี่อะไรเนี่ยโจ๊กเกอร์ด้วยโอ้โหโจ๊กเกอร์200 point นี่ใช้หมดนะครับโจ๊กเกอร์ โอเค ทำไมหน้าตาโจ๊กเกอร์เป็นอย่างงี้วะผมนี่งงไปหมดละโอเค ป่ะเดี๋ยวเราเรียกรถแล้วก็ไปทำงานกันดีกว่าท่านผู้ชมสำหรับงานในเซิร์ฟนี้อ่ะคลังรถ donate ท่านผู้ชมเอากดผิด เดี๋ยวขอดูอาวุธก่อน ลืมดูอาวุธนะครับคลังอาวุธ donate นี่ท่านผู้ชมใช้งานได้เลยใช่ปะอันนี้ใช่ปะ เนี่ย มาดิ เนี่ยยิงได้เลยเนี่ยนะ ปังโอ้โห Desert สุดยอดท่านผู้ชมนะเอาออก อ๋อ อะไรออกวะ กระเป๋าเหรอผมไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่างานในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะเอาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ผมนี่ติดเล่นไปหมดแล้วโอเคมีระบบนำทาง GPS นะครับเช็คผู้เล่นได้นะครับแล้วก็เรียกรถ donate ตรงนี้ก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวขอดู GPS ดีกว่า งานที่ตำรวจไม่จับด้วยโอเคมีแม่งจับด้วยนะท่องเที่ยวเดี๋ยวไปดูงานที่ถูกกฎหมายก่อนนะครับถูกกฎหมายก็จะมี เนี่ยเยอะแยะท่านผู้ชมขุดเหมือง แล้วก็เนี่ยงานก็ประมาณ34งานก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับงานถูกกฎหมายเนาะก็มีเยอะมาก30กว่างานก็ทำกันหูตาแตกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานผิดกฎหมายกันบ้างนะครับ งานผิดกฎหมายนะต้องใช้เลเวลด้วยหรือเปล่ามีปล้นธนาคารด้วยนะ นี่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมมาทำกันได้โหงานเยอะแยะท่านผู้ชมนะแค่ทับ GPS ก็ทำได้หลายอย่างแล้วเนี่ย นะครับแต่ว่าผมขอ ทำงานถูกกฎหมายแล้วกันนะครับ ไปดูที่ งานที่มันแบบว่าน่าสนใจหน่อยนะครับ งานล่างๆน่าจะเป็นงานใหม่ใช่ปะนี่ไงงานใหม่เคอรี่นะครับไป ผมว่าผมจะต้องไปทำเคอรี่แล้ว โอเคนะครับเมื่อกี้แอดมินบอกมาว่างานเคอรี่อ่ะมันยังทำไม่ได้มัน bug อยู่โอเคงั้นเราก็ไปทำงานอื่นกันละกันนะครับทับ GPS ไปเนาะท่านผู้ชม ลองไป เก็บทุเรียนกันดีไหมท่านผู้ชมนะไปแอดมินบอกว่าลองไปเก็บทุเรียนนะครับมาเดี๋ยวเราจะพาไปท่านผู้ชม ดูซิว่าเก็บทุเรียนอยู่ที่ไหน เก็บทุเรียน ไหนวะ ไม่เห็นจะมีทุเรียนเลยเดี๋ยว แล้วทุเรียนอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่ สงสัยจะไม่ขึ้นนะผู้ชมต้องกดใหม่ ปึ๊บนี่น่าจะขึ้นแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยท่านผู้ชม ก็ผมได้ซื้อ NRG ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเรียกมาเลยนะครับ NRG นี่ถูกมากนะ50วอลเองนะครับไม่ใช่50วอลดิ50 point แต่ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า1 point เนี่ยเขาซื้อกันกี่วอลนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปกันเลยท่านผู้ชม แต่50 point นี่ผมว่ามันค่อนข้างถูกนะ สำหรับ NRG อ่ะ บางเซิร์ฟมี 200-300 เลยนะเพราะว่ามันเป็นรถที่โคตรแรงนะ โอเคท่านผู้ชมเราก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับสถานที่ ทุเรียนนะครับนี่คือต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนแปลกๆนะมันไม่ค่อยสูงนะชีวิตจริงนี่มันสูงมากเลยนะต้นทุเรียน เอาว่าทุเรียนในเกมเราก็ไม่ซีเรียสกับมันละกันนะโอเคมาเขย่าเลย เขย่าต้นทุเรียนกัน นะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมแค่เขย่าต้นเนาะ เราต้องรอหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลย งานนี้ไม่ต้องสมัครงานเลยใช่ปะก็คือแบบ เขย่าเรื่อยๆอ๋อคุณกำลังเขย่าอยู่นะครับกดเขย่าไม่ได้นะตอนนี้มันกำลังเขย่าอยู่ท่านผู้ชมไม่มีแอนิเมชันเลยเหรอ โอเค ได้ทุเรียนมา2ลูกนะครับเขย่า1รอบ โอ้นี่ไงนี่ไงมีละแอนิเมชัน นะครับก็มันไม่เชิงเขย่านะอันนี้มันเชิงทุบมากกว่านะครับ ก็ทุบต้นทุเรียนไปนะครับเพื่อให้ทุเรียนหล่นลงมานะครับอันนี้มี2ลูกแล้ว คือมันสามารถกดเก็บได้นะเนี่ยเก็บไปปุ๊บนี่ก็เก็บได้ปะอ๋อคือถ้าเขย่าอยู่มันเก็บไม่ได้นะท่านผู้ชม ก็ต้องรอให้มันเขย่าเสร็จก่อนนี่เสร็จแล้วตอนนี้ทุเรียนเรามี4แล้วเราก็กดเก็บได้ปุ๊บนี่ได้บวก4มาปะก็คือแบบเอาง่ายๆแล้วท่านผู้ชม เนี่ยอุ๊ย ตกใจนะเมื่อกี้แม่ง <laughs> คนหลอนอะเอาง่ายๆคือเราเนี่ยทุบทุเรียนไปแล้วท่านผู้ชมนะทุบต้นทุเรียนไปแล้วพอเราทุบเนี่ยมันก็จะมี อันเนี้ย มันจะขึ้นมาเป็น2นะท่านผู้ชมคือทุบเสร็จ1ครั้งเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น2นะครับซึ่งเราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับหรือว่าเราจะรอให้มันเยอะๆก่อนแล้วค่อยเก็บทีเดียวก็ได้นะครับแต่มันก็จะเสี่ยงถ้ามีคนมาทำหลายๆคน อาจจะมีคนมาโด้ได้นะ มันโด้ได้จริงๆนะท่านผู้ชมเนี่ยสมมติทุเรียนผมมี2เนี่ยมีคนเดินมาปุ๊บแล้วกดตัว Y แล้วโอ้โหขโมยต่อหน้าต่อตานี่ผมน่าจะแย่เลยนะ แต่ว่านะ ระดับ Fzx นะครับมาทำคนเดียวนะครับผมไม่มีใครมาแย่งอยู่แล้วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะทุบ1ครั้งนี่10วิได้เลยอ่ะผมยังไม่ได้พูดถึง Object หน้าจอเลยบนหน้าจอก็จะมีปุ่มต่างๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดต่างๆนะผู้ชม coin level EXP นะครับนะ เลือดแล้วก็ พวก coin พวก point นะครับผมแล้วก็ด้านบนขวามือเนี่ยจะมีเป็นหลอดอาหารนะครับทำไมหลอดอาหารมัน160กว่าเลยวะ เซิร์ฟอื่นเขามีแค่100นะเซิร์ฟนี้เยอะมากนะก็ถือว่าดีเลยท่านผู้ชมนะมีหลอดอาหารเยอะๆแบบนี้นี่คือแบบว่ามันจะได้แบบไม่หิวง่ายไงท่านผู้ชมนะ โอเคประมาณนี้นะครับโคตรดีเลยขอตัดคลิปไปตอนที่เก็บได้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับเราก็เก็บมาได้จำนวนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปขายกันนะท่านผู้ชมดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะ โอเคทำคร่าวๆพอนะครับเก็บมาประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารวมแล้วนี่มีเท่าไหร่นะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันเลยแล้วกันนะครับวิธีการขายน่าจะต้องทับ GPS ท่านผู้ชม เพื่อไปที่ งานของเราเมื่อกี้นะครับมันจะมีเป็นหมวดนะครับรวมเอาไว้นะ เนี่ยเก็บทุเรียนเนี่ยแม้มันจะมี ไออันที่เป็นขายทุเรียนนะครับกดเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ไปขายกันเลยนะครับสถานที่ก็น่าจะอยู่เมืองหนึ่งหรือเปล่า นี่ไงท่านผู้ชมเมืองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซูมยากเหลือเกินนะอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม เนี่ยเราก็มากันได้เลยท่านผู้ชม สำหรับสถานที่เนาะไป เราไปกันเลยครับ โอเคนะครับแล้วก็ขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับรู้สึกจะขับเลยมาแล้วนะครับ อ่ะมาตรงนี้แล้วกันนะครับอยู่ด้านหน้านี้เลยก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับไปสู่ 20,000 ซับกันท่านผู้ชม โอเคกดต่อยนะครับโอเคกดต่อยเสร็จก็เข้ามานะครับผม เสร็จแล้วเราก็ อยู่นี้นะครับผมเห็นปะ มันก็บอกให้เราทับ sell ครับผม SELL นะครับ LL โอเคทุเรียนโอ้200เองเหรอ ผมคิดว่าจะเป็นพันแล้วน่ะเมื่อกี้มันก็ทำค่อนข้างนานอยู่โอเคลองดูว่าผมขายไปปึ๊บ ก็ได้มา 5,200 บาทนะครับผม ตอนนี้เงินเหลือ 8,000 พอดีนะครับผมโอ้โหโคตรเป๊ะนะครับก็ได้ EXP บวก3คอยบวก5ด้วยนะครับผมก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะทำแป๊บเดียวเมื่อกี้ก็ทำไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก นะจริงๆไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกก็ได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นงานที่ได้เงินค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาทำเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟPracharat ผมต้องดัดเสียงให้มันแบบดัดอย่าให้มันเหมือนเกินไปนะครับเดี๋ยวโดนรวบนะ ก็สำหรับเซิร์ฟ Pracharat City นะครับผมใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมีทั้ง APK Data โหเยอะแยะมากมายครับผู้ชมก็นำไปลงกันได้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเล่นอยู่เท่าไหร่ คนเล่นอยู่ประมาณ 21 คนนะครับก็ถือว่าคนเล่นในเซิร์ฟนี้เยอะมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ระบบก็ดีตามที่เห็นเลยนะครับที่ผมรีวิวไปนะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับนี่นะครับ เล่นงานแอดมินแม่ง เฮ้ยจะเอาวะเอาดิมาดิครับมาดิมาดิมวยมวยอยู่ในมวยไทยมา พอ